สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็ส่งมาจาก น้องๆนะครับ ก็ปรึกษางานซ่อมกับผมในเบื้องต้นแล้วนะครับ ไปไปมาๆก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ผมถอดเรียบร้อยแล้วนะ อยากให้ดูรูปร่างหน้าตาข้างนอกนะครับ ภายนอก จะเป็นเครื่องลักษณะนี้นะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ไม่มีไฟเข้า ไม่มีไฟโชว์ที่หน้าจอนะครับ แล้วน้องเขาก็ซ่อมแล้วล่ะ ผมก็ให้คำปรึกษาในเบื้องต้น ก็ถอด C แล้วก็ถอดชุดพวกนี้ออกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ใส่ประกอบกับไม้ผมแต่ยังไม่ได้ปัดกรีนะ ก็จะมี capacitor ตัวนี้ที่ถอดออกมานะครับ ก็ตอนนี้ไฟ คาดว่าไฟยี่สิบสี่เนี่ย ชุดชุด switching ชุดนี้นะครับ ชุดยี่สิบสี่เนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ อาจจะเสีย ปรึกษากับผมก็เลย ผมก็เลยว่าลองถอดชุดชุด power พวกนี้ออกก่อน เผื่อชุดพวกนี้มันช็อตอะไรประมาณนี้นะครับ พอน้องเขาถอดแล้วมันก็ยังไม่ทำงานอยู่ ก็อาจจะเสียชุดนี้อยู่นะครับ ก็เลยส่งมาให้ผมช่วยดูให้ ก็เดี๋ยวผมถอดชุดพวกนี้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดึงแผงออกมา ก็มาตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับ ที่ถอดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือ ต้อง สะสางนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด เอาห้าสองมาใช้หน่อย ก็ดูลักษณะแล้วยากเหมือนกันนะครับ เนี่ย สกปรกมากนะครับ ปิดนี่ก็ลายขาดนะครับ แกะออกมาแล้วลายขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดใหม่นะครับ ก็ยัง ผมวัดเบื้องต้นแล้วไม่ช็อต IGBT พวกนี้ไม่ช็อตสักตัวนะครับ ปัญหาหลักน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะ ซ่อมแก้ไขได้ไหมนะครับ ด้านล่างก็ ใช้งานมานานครับ ก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำความสะอาดกันครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอว่ามี C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ที่ เจ้าของก็ถอดมานะครับ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ เราก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ต่อสายไฟนะครับ ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาพิจารณากันครับว่าทำไมไฟมัน ไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอเครื่องนะ อันเพื่อนๆก็ลองไล่ตามนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ไลน์กับ neutral นะครับไลน์กับ neutral จะเข้ามาในส่วนนี้นะครับ ก็เราลองปิดๆดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดโอดนะครับ ไดโอด bridge นะ สามสี่ ตัวตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกนะ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟกระแสสลับนะครับ ก็คือไลน์เข้าไลน์กับ neutral เข้านะครับ ตรงนี้นะไลน์กับ neutral เข้า ขั้วบวกของ C นะครับ ผมก็เช็คตามนี้นะ อันนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกด้านนี้ ขั้วลบด้านนี้นะครับ ลบอยู่ด้านนี้นะ อันตรงนี้ก็เป็นขั้วบวกนะครับ วัดไฟกระแสสลับเข้ามานะครับ อันนี้คือ ลายกับนิวตันนะครับ ตรงไหนก็ได้นะ เป็นลายนิวตันนะครับ ตัวหนึ่งมันก็จะยิงตรงมาที่ มาที่ตัวไดโอดบิดนะครับ ก็คือไฟสลับเข้าตรงนี้ จริงๆไฟสลับจะเข้าคู่นี้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะเอามาผ่านผ่านรีเลย์ก่อนหนึ่งตัวนะครับ ผ่านรีเลย์ตัวนี้นะ ผ่านรีเลย์ยี่สิบสี่โวลต์หนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัว ตัว ตัวต้านทานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้านทานที่ ที่ถ้าอุณหภูมิมันร้อนมากๆเนี่ยมันก็จะตัดวงจรไปนะครับ ก็คือว่าหนึ่งมันร้อนเพราะมันช็อต มันร้อนเพราะว่ามีการใช้กำลังงานในส่วนนี้เยอะนะครับ พอพอร้อนมากๆเนี่ยมันก็ตัด พอตัดเสร็จเนี่ยรีเลย์มันก็จะต่อ พอรีเลย์มันต่อ มันต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้งานไป ไอ้ตัวเขียวๆนี่ก็ไม่ได้ใช้งานไปนะครับ ตอนนี้เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ เพราะมีมีงานก่อสร้างด้านข้างๆนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เราต้องถอด MOSFET ออก หรือว่า IGBT ชุดที่มันกินไฟสามร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรสูตรสำเร็จเลยนะครับ ที่ทำไมจะต้องเวลามันช็อตเนี่ยเราทำเราทำไมจะต้องถอด MOSFET ออก ตรงนี้ขั้วบวก C นะครับ ขั้วบวก C นะเราเขียนให้ชัดเจนนะครับ ขั้วบวก C ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือไฟสามร้อย ไฟสามร้อยเนี่ยมันก็จะมาเลี้ยงมอสอ่าตัว IGBT หรือว่า MOSFET นะครับ คู่นี้นะครับ ส่วนอีกอีกคู่นี้มันก็จะกินฝั่งความถี่ต่ำนะครับ กินไฟต่ำนั่นเอง ก็คือไฟสามร้อยมันไม่ได้กินตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวที่มันจะช็อตได้ก็คือตัว MOSFET สองตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นอ่าเป็นตัวตัวนี้คู่นี้นะครับคู่นี้นะ เพิ่มว่าคู่นี้ก็ไม่ได้ช็อตครับ คู่นี้มันจะต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะต่อลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปลดตัวนี้ออก มันเพื่อนๆชอบถามผมว่าไฟไม่ติดหน้าจอ พัดลมไม่หมุนไฟไม่เข้าเครื่องอะไรเนี่ย ปัญหาก็คือว่าเราต้องถอดชุดที่มันกินสามร้อยออกก่อน ชุดนี้แหละครับ ชุด MOSFET เนี่ย ชุด IGBT อะไรก็ตามแต่นะครับ ตัวนี้นะ มันจะกินสามร้อยพอถอดออกแล้วนะครับ เปิดแล้วมันยังไม่ติด อ่า ถ้ายังไม่ติดอยู่ เราจะกลับมาชุดนี้ครับ ชุดไฟหลักครับ ชุดนี้คือไฟยี่สิบสี่โวลต์ ชุด switching ไฟหลักนะครับ ชุดนี้จะรับไฟสามร้อยเข้ามานะครับ พอรับไฟสามร้อยเข้ามาเสร็จเนี่ยเขาก็จะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่โวลต์ สิบสองโวลต์ สิบห้าโวลต์ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเขาจะจ่ายวงจรทำยังไงนะครับไปเลี้ยง ไอ ซี ได ตัว ไอ อาร์ เอฟ พวกนี้นะครับ ตัวแผงตั้งอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็เลี้ยงในวงจรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์จะส่งกลับมา on ให้รีเลย์ตัวนี้ทำงาน มันจะเป็นกระบวนการอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รีเลย์ไม่ไม่ on นะครับ รีเลย์ไม่ on ก็แสดงว่าชุดนี้ไม่มีกระแสไฟ ชุดนี้มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น ตัวตัวต้านทานตัวนี้มันจะเป็นตัวแรกนะครับ ที่จะจ่ายไฟ มันจะจ่ายไม่เยอะหรอกนะครับ มันจะพอทำให้ ไฟเนี่ยมัน ได้ครบวงจรเท่านั้นเอง อตอนนี้ ตอนนี้ถ้าจ่ายเข้ามาแล้วมันช็อต ก็เราต้องปลดไอชุดชุด supply ตัวนี้ออกนะครับ ชุด สามร้อย ตัวนี้ออกนะ ชุดนี้นะ ชุด swing switching ตัวนี้ออกนะครับ หรือ ตัวไดโอด bridge อาจจะช็อตเอง ตอนนี้มันมีแค่สองตัวนะครับ มีตัวนี้กับตัวนี้นะ ที่จะช็อตนะครับ ก็เราก็ลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมต่อผ่านหลอดไฟนะครับอลองดูนะ ถ้าไม่มีอะไรช็อตนะครับ ผมตั้งโวลต์มิเตอร์ที่ ดี ซี โวลต์นะครับ อ่า ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะ วัดตรงนี้ต้องได้อยู่ที่ สามร้อย ประมาณ สามร้อย โวลต์ครับ แล้วหลอดไฟก็จะไม่สว่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ อันนี้จ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง พอเสียบปลั๊กไฟเสร็จ หลอดไฟติดสว่างนะครับ ติดสว่างเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ อ่า เราลองวัดโวลต์ที่ตรงนี้ครับ ไม่มีแรงดันเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ ไม่มีแรงดันเข้ามาเลย ก็คือเดี๋ยวผมเปิดนานไม่ได้ ถ้าเปิดนานเนี่ยตัวมันอาจจะร้อนแล้วก็ระเบิดอีกรอบนึงนะครับ ไม่ใช่ว่ามีหลอดไฟแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ระเบิดนะครับ มันจะลดความเสียหายลงไป ไฟไม่สามารถไหลเข้ามาใน ในชุดไดโอดบิดได้เลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีการช็อตอยู่ มันมีการช็อตตัวนี้มันร้อนครับ พอร้อนสักพักหนึ่งตัวนี้มันจะตัดตัดวงจรออกไปเองนะครับ หรือไม่ถ้าเป็นตัวต้านทานสัก สักสิบโอห์มเนี่ยมันอาจจะขาดเป็นอากระเบื้องนะครับ อาจจะขาดตัดวงจรไปเลย แต่รุ่นนี้เขาใช้ลักษณะนี้นะครับ มันก็ ช็อต ตอนนี้มันช็อตแล้วมันก็ตัดไปนะครับ ก็ต่อไปผมจะทำอะไร ผมก็จะลอง อ่า ลอง ลองลอย MOSFET ตัวนี้ออกนะครับ ลอยชุดสามร้อยตัวนี้ออก ชุด MOSFET นะ เนี่ยลอยชุดนี้ออกเลย ชุดนี้ ถ้าชุดนี้ลอยออกแล้วมันไม่ทำงานครับ ถ้าไม่ทำงาน ถ้ายังสว่างอยู่ไม่มีไฟก็ ก็ตัวไดโอดบิดครับช็อต อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองลอยออกเลยนะครับ ต่อกันครับ หลังจากที่ถอด MOSFET ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมวัด MOSFET แล้วมันไม่ช็อตครับ มันไม่ช็อตนะ ถ้ามันไม่ช็อตเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองเปิดไฟเลยนะครับ ถอดออกมาก็ ก็พูดต่อเลย อ่า พอ MOSFET ไม่ช็อตนะครับ ตัวที่คาดว่าน่าจะเป็นได้ก็คืออาจจะเป็นตัวไดโอด bridge ครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสไฟฟ้าเนี่ย กระแสสลับในวิ่งเข้ามาปั๊บจะอยู่ที่ไดโอด bridge นะครับ ถ้าไดโอด bridge ไม่ช็อตนะครับ เขาก็จะส่งบวกสามร้อยเนี่ย บวกสามร้อยนี่ออกมานะครับ ไอ้บวกสามร้อยนะครับ ลองดูนะ บวกตรงนี้นะ มันก็จะวิ่งมาที่ที่ที่ขากลางของตรงนี้ครับ ขาเดนนะ เนี่ย นี่ครับ วิ่งมาที่ขาเดน อันนี้เราถอดแล้วครับ พอเราถอดแล้วมันก็จะไม่มีตัวช็อตครับ ไม่มีตัวทำงานละ ชุดชุดนี้ชุดยี่สิบสี่โวลต์ก็จะไม่ทำงานแล้วครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ชุดนี้ถอดแล้วมันจะช็อตอยู่นะครับ มันก็เหลือเฉพาะตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู ลองเปิดเครื่องครับ ตอนนี้หลอดไฟจะติดไหม ผมไม่ได้เปิดให้เพื่อนดูนะครับ หลอดไฟ เดี๋ยวผมบรรยาย อ่ะ สาม สอง หนึ่ง หลอดไฟก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมครับ อ่า หลอดไฟยังติดเหมือนเดิม แล้วไฟเข้าไหม ไฟสามร้อยก็ไม่เข้าครับ เนี่ย อ่า ลองดูดิ ไฟสามร้อยก็ไม่เข้า ตอนนี้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไหม อ่า มันหายไปเรียบร้อยครับ หายไปแล้ว ที่หายเพราะว่าตัวตัว R นี่มันตัดวงจรไปแล้วครับ นี่ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มาตรงนี้นะ มันจะข้าม R ตัวนี้ครับ มันไม่ข้ามแล้วครับ เนี่ย ไอตัว พี ซี ที เนี่ย มันตัดไปเรียบร้อยครับ เรียบร้อยละ ตัดไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าชุดยี่สิบสี่ไม่ช็อตนะครับ ชุด switching ยี่สิบสี่ไม่ช็อต น่าจะช็อตที่ตัวไดโอด bridge ครับ ตอนนี้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ไม่เข้าแล้ว เพราะว่าตัวนี้ตัดแล้วครับ ตัวนี้ตัดตัดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถามว่าร้อนไหม ตัวนี้ร้อนมากครับ ร้อนมากเลยครับ ร้อนจนจับไม่ได้เลย เดี๋ยวผมถอดไดโอด bridge ออกนะครับ ถอดไดโอด bridge มาช็อตมามาเช็คกันดูนะครับ ถามว่าเช็คในวงจรได้ไหม ก็เราถ้าเรามีหลอดไฟเราก็เช็คอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไดโอด bridge เนี่ยมันปกตินะ ปล่อยไฟเข้าไปไม่มีอะไรช็อตเนี่ย ฝั่งนี้ก็ถอดแล้วมันก็จะเหลือไดโอด bridge ครับ ถ้าไดโอด bridge ไม่ช็อตอะไรเนี่ย มันก็จะปล่อยไฟมาตรงนี้สามร้อยโวลต์ครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แล้วจะมีตัวไหนที่ช็อตได้อีก มันก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ตัวไหนที่มันกินไฟสามร้อยเราก็เช็คดูนะครับ นี่มีตัวนี้กินไหมไฟสามร้อยอาจจะเป็น C ตัวนี้ไหมที่ช็อต เราก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะ C ตัวนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันมี C แดงๆตัวนี้ เนี่ยมันกินไฟสามร้อยมา ข้าม C มาขั้วลบตรงนี้นะครับ เนี่ยลบกับบวก ถ้ามันช็อตลบกับบวกนะครับ เราก็เช็คง่ายๆ ถ้า C ตัวนี้ช็อต เราเช็คง่ายๆได้เลย เนี่ยเราก็เช็คเนี้ย เนี่ยมันก็ต้องปี๊ดขึ้นครับ ถ้ามันช็อตนะ เนี่ยมันก็หายไป โอเค เดี๋ยวลองถอดไดโอด bridge ออกมาดูก่อน เดี๋ยวเราถอดไดโอด bridge ออกมานะครับ ต่อกันครับ หลังจากที่ไปหาตัวไดโอดมาเรียบร้อยนะครับ เป็น bridge ไดโอดนะครับ ลักษณะนี้นะ อ่า ของเดิมเนี่ย ร้านเขาบอกว่า สามสิบห้า แอมป์ ผมก็ไม่ได้ดูเบอร์นะครับ เห็นเขาว่างั้นนะ ผมก็เลยของใหม่ก็เลยเอา ห้าสิบ แอมป์มานะครับ ตัวใหม่จะเล็กกว่านะครับ ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่เลย เนี่ยเล็กกว่าเยอะเลยนะครับ ก็เลยเอาตัวใหม่นี่แหละ แต่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ อ่า วัดไดโอดนะ อันนี้ผมวัดไดโอดนะครับ ด้านนี้นะ นี่มันช็อตเลยนะครับ ช็อตเลย ส่วนด้านนี้ ด้านนี้มันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ เนี่ยมันจะไม่ขึ้นอะไร ขึ้นข้างมีขึ้นข้างไหม มันจะไม่ขึ้นเลยสักข้างนะครับ ถ้าเป็นความต้านทานนะครับ ความต้านทานนะ ความต้านทานนี่มันก็จะไม่ขึ้นเหมือนกัน ความต้านทานมันจะสูงมากนะครับ ตรงนี้ สูงจนไม่ขึ้นอะไร แต่ตัวนี้ ตัวนี้มันช็อตกันเลยนะครับ ศูนย์จุดสาม โวลต์นะครับ อ่า ศูนย์จุดสาม โอห์ม ช็อตไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครมีมิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มก็จะดูง่าย มิเตอร์เข็มเนี่ยมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเท่านั้นเองนะครับ ตั้งคูณหนึ่งนะครับ ตั้งคูณหนึ่งอย่างนี้นะ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ตั้ง R คูณหนึ่ง อันนี้กระแสสลับนะครับ กระแสสลับมันจะไม่ขึ้น กระดิกนิดเดียวมันก็ไม่ขึ้นนะครับ R คูณสิบก็เหมือนกัน คือสูงสุดเลยนะครับ สูงสุดมันก็ต้องไม่ขึ้น กระดิกนิดเดียวมันก็ไม่ได้ ก็คือรั่ว เนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะขึ้น อ่า ขึ้นอย่างเดียวมันรั่ว มันรั่วไปแล้วครับ มันช็อตเลย แล้วก็กลับมาเป็น R คูณหนึ่ง R คูณหนึ่งก็คือทุกขามันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ เนี่ย ขานี้ขึ้นข้าง อ่า ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างนะครับ อันนี้ขึ้นข้าง อันนี้ไม่ขึ้นข้างนะครับ อ่า ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้าง อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้มันตรงนี้ช็อตไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ช็อตครับ เนี่ยมันช็อต มันช็อตข้างนี้นะครับ มันจะคู่อื่นก็อาจจะช็อต อาจจะไม่ช็อต อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ อ่า ไปดูในคลิปอื่นๆนะครับ ที่มีวิธีการวัดไดโอดที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ ต่อกันนะครับ หลังจากที่ใส่ไดโอดเรียบร้อยนะครับ ไดโอดตัวนี้นะ แล้วผมก็เพิ่ม capacitor ไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะตัวเก่ามันเสียแล้ววัดไม่ขึ้นนะครับ ว่าจะซื้อสองตัวก็ไม่ได้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้ เพราะตัวเก่าตัวใหม่นี่ ตัว diameter เนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางตัวโตกว่านะครับ ตัวเก่านี่เล็กนิดเดียวนะครับ ซื้อมาก็คงใส่ไม่ได้ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันครับคราวนี้ ว่าจะเป็นแบบไหน ถ้าใช้งานได้ตัวนี้ต้องมีไฟอยู่ที่ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า สว่างแวบแล้วก็ดับไปนะครับ ตอนนี้น่าจะเรียบร้อย น่าจะใช้ได้ได้นะครับ เนี่ยครับ สามร้อยสิบ หกสิบเจ็ด สิบแปด โวลต์ ก็ใช้ได้ครับ จากนั้นเนี่ยไฟบวกเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาที่ IGBT พวกนี้นะครับ พวกนี้นะ เนี่ยขา IGBT ครับ ขานี้นะ ก็มาถึงแค่นี้ครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ ก็จะวิ่งมาที่ ตัวผลิตไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวไฟหลักนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่ามี งานก่อสร้างอยู่แถวนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ เขาจะวิ่งมาที่ ไอ จี บี ที ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดไป ตอนนี้ switching ไม่ทำงานนะครับ ไฟ สามร้อย ก็จะค้างอยู่ ก็จะเป็นอันตรายกับเรานะครับ นี่นะ เขาก็ยังค้างอยู่นะครับ ก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ทันใจเรา แล้วก็ใช้หลอดไฟเคลียร์นะครับ เคลียร์เรียบร้อยนะครับ เคลียร์เลยนะครับ เคลียร์เสร็จแบบนี้มันก็อาจจะลงเรือนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็นี่เลยครับ ชัวร์ที่สุดแบบนี้เลยนะครับ จับช็อตกันเลย ให้หายไปเลยนะครับ ให้ค้างเลย เดี๋ยวเราใส่ MOSFET ใส่ ไอ จี บี ที ใส่อะไรไปมันอาจจะมีช็อตได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยละ ก็ใส่ตัว ตัวนี้ครับ ตัวที่เราถอดออกมาตัวนี้ นี้นะครับ เราก็หวังว่ามันจะทำงานได้นะครับ มาต่อกันครับ หลังจากที่ใส่ MOSFET เรียบร้อยนะครับ ในชุดภาค switching นะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้จะรับไฟ สามร้อย มาจากจาก capacitor จากไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ผลิตไฟนะครับ เขาจะผลิตไฟ อ่า ส่วนหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไปเลี้ยงพัดลมนะครับ ตรงนี้พัดลมนะ เปิดพัดลมนะครับ แล้วก็กลับมาให้สั่งให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วก็อาจจะจ่ายไฟ อาจจะ สิบห้า โวลต์นะครับ ประมาณ สิบห้า โวลต์ หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ไม่แน่ใจนะครับ เลี้ยงชุด MOSFET แล้วก็ สิบสอง โวลต์ เลี้ยงชุดพวกนี้นะครับ ชุดวงจรนะ อ่ะ เราจะลองไงครับ คราวนี้ว่าใช้ได้ไม่ได้ ผมก็ต่อพัดลมแล้วครับ ถ้ามันใช้ได้พัดลมต้องหมุน แล้วก็รีเลย์ต้องทำงานนะครับ เอาเปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้รีเลย์ทำงาน ตัดแล้วก็พัดลมทำงานนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะวัดสัญญาณพันที่ขา ไอ จี บี ที แต่ละตัวครับ สี่ตัวนี้นะ ว่ามีสัญญาณมาไหมนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะวัดสัญญาณพันนะครับ สัญญาณพันที่จะออก ไอ จี บี ที แต่ละตัวนะครับ ก็คือจะเขาจะผ่านชุดนี้นะครับ ชุดนี้มาแล้วก็ เข้าที่หม้อแปลงไดตรงนี้ แล้วก็ออก ไอ จี บี ที สี่ ตัวนะครับ วิธีการวัดในเบื้องต้นเราก็วัดที่ตัวหลัง ไอ อาร์ เอฟ ตัวนี้นะครับ สามสี่ ตัวนี้นะ ไฟมันจะต้องได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ อาจจะได้ อ่า แปด โวลต์ เก้า โวลต์ หรือ สิบห้า โวลต์ ก็แล้วแต่ ถ้าไฟ ยี่สิบสี่ ก็อาจจะ อาจจะออกสัก สัก สิบ กว่าโวลต์นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โวลต์ ในประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ground นะครับ อันนี้ เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ น่าจะ เจ็ดแปดหนึ่งสอง เลี้ยงบอร์ดตั้งตรงนี้ ก็เดี๋ยววัดกันเลยครับ เปิดนะ ตอนนี้เปิดเรียบร้อย รีเลย์ทำงานนะครับ ผมไม่ได้ต่อพัดลมนะ เราก็ลองวัดเลยครับ มันจะมีไฟออกไหม อ่าไฟออกแปดโวลต์ครับ ถ้าออกแปดโวลต์ก็แสดงว่าไฟเลี้ยงสิบห้าโวลต์ ออกทุกตัวครับแปดโวลต์ อ่าก็ในเบื้องต้นก็ใช้งานได้นะครับ มานี้นะใช้งานได้ ถ้าเราลองวัดเป็นความถี่ดูครับ ความถี่น้ำจะได้ไหม ความถี่อยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้นะ ยี่สิบเก้า กิโล ตัวนี้ก็ ยี่สิบเก้า ครับ ยี่สิบเก้า อ่ะก็ในเบื้องต้นใช้งานได้นะครับ นี้นะ เพราะว่า IGBT เขาก็ไม่ระเบิดนะครับ อันนี้ก็ไม่ระเบิด ไม่เสียอะไร ด้านนี้ก็ไม่ได้เสียอะไร คาดว่าน่าจะเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็ดูที่มิเตอร์เราด้วยนะครับ มิเตอร์ฟุกรุ่นนี้มันวัดความถี่ได้นะครับ มาด้านนี้นะ หลายๆคนก็อาจจะมีมิเตอร์ที่สามารถวัดความถี่ได้นะครับ เราไม่ใช้ scope อ่าลองลองไม่ใช้ scope ดูนะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องก็ต้องพึ่ง scope อยู่ดีครับ ก็เดี๋ยวเราลองวัดดูก่อน คราวนี้ขา gate นะครับ ขา gate เขาอาจจะ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าขาไหนนะครับ ก็ลองดูครับ ลองวัด ลองวัดเป็นความถี่ดูนะครับ ก็ขานี้คู่นี้ครับหนึ่งกับสามนะ มันจะได้ไหมความถี่เปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยนะ มันความถี่มันจะมาไหม ตอนนี้ผมวัดเป็น เอ ซี โวลต์นะครับ เอ ซี โวลต์อยู่ที่สี่โวลต์นะครับ สี่โวลต์ ประมาณสี่โวลต์ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สี่โวลต์ไหม อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราวัดเป็นความถี่มันจะได้ไหม เมื่อกี้เราได้ ยี่สิบเก้า ก็มาเท่ากันครับ ยี่สิบเก้า กิโล ลองดูนะ ยี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความถี่นะ ตัวนี้ล่ะ อ่า ตัวนี้ก็ได้ ยี่สิบเก้า ครับ ตัวนี้ล่ะ อ่า ตัวนี้ไม่ออกนะ เนี่ย ตัวนี้ไม่ออกครับ ความถี่ตัวนี้ไม่ออก เนี่ย ไม่ออกอยู่ชุดหนึ่งครับ ชุดนี้นะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ อ่า เนี่ย มันได้สี่สิบห้าสิบ แต่ตัวนี้ล่ะ อ่า ตัวนี้ออกยี่สิบเก้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ความถี่ไม่ออก หรือว่าผมใส่ผิดข้าง อ่ะ ลองดูนะ อ่า ความถี่ไม่ออกครับ เนี่ยใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะครับ ความถี่ไม่ออก มีอะไรขาดไหม ก็เดี๋ยวใช้ชุดนี้นะครับ ซ่อมชุดนี้ดูอีกทีนึง แล้วก็ใช้ scope จับอีกรอบนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณพันด้วย scope กันนะครับ จะเป็นวิธีที่มาตรฐานที่สุด เมื่อกี้เราวัดด้วย มิเตอร์ดิจิตอลไปความถี่ก็ออกอะไรก็ออกนะครับ ก็จับ ผมจะจับ ground ตรงนี้นะครับ ground ตรง เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้นะ ข้างหลังเขาเนี่ยจะเป็นจะเป็น ground นะครับ หน้านี้นะ ให้เห็นเห็นตรงนี้นะครับ จากนั้นเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องนะ ตอนนี้เปิดเครื่องเรียบร้อย รีเลย์ทำงานนะครับ ผมตั้ง scope ที่ สิบ โวลต์ต่อช่องนะครับ ความเร็วก็ สิบ ไมโครเซกนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จับไปแตะไปที่ทางหลังตัวเขาเลยนะครับ แตะไปนะครับ นี้ความถี่ก็ ยี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ดิจิตอลตัวฟุกวัดได้ก็ ยี่สิบเก้า นะครับ เขาค่อนข้างจะมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่นะครับ อ่า อันนี้คู่นี้ออกเรียบร้อยนะครับ อ่า คู่นี้ก็ออกนะ คู่นี้ก็ออกนะครับ อ่า เรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ ก็จะมีความถี่ที่เป็น อ่า ซีกบวกกับซีกลบนะครับ เขาจะทำงาน ตัวนี้จะทำงานลักษณะ ก็ทีละคู่นะครับ มีสองชุดสลับกันกัน สลับกันทำงานนะครับ ผมไม่ได้วัด อ่า สอง channel ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เดี๋ยววัดสอง channel ดูก่อนนะครับ channel ที่หนึ่งตัวนี้นะครับ อ่า channel ที่สองตัวนี้นะครับ เขาก็จะสลับการทำงานกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาลงสัก channel หนึ่งนะครับ เขาจะสลับการทำงานกันเท่านั้นเอง ตัวหนึ่ง on ตัวหนึ่งจะหยุดนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นไปนะครับ คราวนี้ อ่ะ กดตรงนี้เลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า อ่า อย่างสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองด้านใต้นี้ อันนี้คือหยุด ตัวนี้คือทำนะครับ ถ้าเราสลับขึ้นไปอย่างนี้ เนี่ย เราจะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ขึ้นมาปั๊บ อันนี้ทำงาน แต่ตัวนี้ตกลงจะหยุดนะครับ จะสลับการทำงานนะครับ เขาจะมี อ่า สอง สองพันนะครับ เป็น เป็น full bridge นะครับ เป็นคู่ เป็นคู่ไป คราวนี้ตัวนี้ไม่เสียอะไรนะครับ เมื่อกี้ใช้มิเตอร์วัดแล้วมันมีปัญหาครับ เพราะว่าไอตัวข้างบนเนี่ยมันไม่ได้ลงกาวครับ ไอตัวเนี้ย ไอรูเนี้ยมันไม่ลงกาว กาวจริงเขาอยู่ตรงนี้ครับ เขาอยู่ระบบตรงนี้นะ อ่า ซ้ายมือตรงนี้ นี่คือขาเกตนะครับ นี่เป็นขาเกต อ่า ผมก็จะวัดอย่างนี้นะครับ ขาเกต แล้วก็ขาเกตอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่จอเลยนะครับ คราวนี้ ปิด scope นะ ให้เหลือแค่ช่องเดียวนะครับ อ่า อันนี้ปื๊ดเข้าไปนะครับ อ่า เรียบร้อย อันนี้คือพัน พันที่ออกจาก หม้อแปลงไดนะครับ นี่นะ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่มีปัญหาเมื่อกี้นะครับ เขา เขามาครบหมดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ด้านนี้บ้างครับ ทุกตัวนะ เราต้องวัดไปทุกตัวครับ ทุกตัวก็มีปัญหานะครับ สังเกตที่ความถี่นะครับ ยี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ยี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ เราดูรูปเราก็พอจะรู้แล้วล่ะ รูปมันเหมือนกันเนี่ย ยี่สิบเก้า นะครับ มาด้านนี้บ้างครับ อันนี้ อ่า ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีปัญหา เราสามารถใส่ ไอ จี บี ที ได้เลยนะครับ อันนี้จะจับไม่แน่น โอเค ครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะใส่ ไอ จี บี ที ได้เรียบร้อยนะครับ โดยที่น่าจะไม่ระเบิด น่าจะไม่เสียหายอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลอง ลองดูนะครับ ผมก็จะใส่ ไอ จี บี ที นะครับ คราวนี้ โอเคครับ หลังจากที่ใส่ ไอ จี บี ที ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนประกอบนะครับ เผื่อใช้ไม่ได้ เผื่อระเบิดขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองอย่างนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ประกอบแผงหน้าตู้นะครับ เปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ก็ติดหน่อยๆนะครับ ก็แสดงว่ามีไฟออกนะครับ ก็วัดที่หน้าตู้นะครับ ได้ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไฟต่ำๆ แล้วแต่รุ่นเขาผลิตมาครับ รุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวก็ประกอบใส่ตู้ครับ คราวนี้ว่าจะเป็นยังไง ลองเชื่อมกันครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองเครื่องกันนะครับ ซึ่งผมก็แอบขโมยลองไปก่อนแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอปัญหานะครับ เจอปัญหาคือไอ้ตัวนี้ครับ หน้าจอดิสเพลย์ไม่ทำงานนะครับ ช็อตนะครับ เปิดสักพักหนึ่งก็เหม็น เหม็นไหม้นะครับ ช็อต แต่ว่ามันก็เดี๋ยวลองดูคราวนี้ครับ ลองดูหน้าเครื่องนะ หน้าเครื่องไฟติดไหมนะครับ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ สามารถทำงานได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่มิเตอร์นะครับ หน้าเครื่องนะ ตอนนี้ออกที่ สี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ที่ออกต่ำเพราะว่าผมต่อผ่านหลอดไฟนะ อ่า คราวนี้ คราวนี้ต่อตรงเรียบร้อยนะครับ ต่อตรงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไฟออก หกสิบห้า โวลต์ครับ ก็น่าจะเชื่อมได้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราต่อหลอดไฟคร่อมเข้าไปนะครับ คราวนี้ หลอดไฟก็ติดนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ติดแล้วหลอดไฟตกไหม ก็เหลือ ห้าสิบแปด ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ ส่วน หน้าเครื่องนะครับ เราดูที่ ปรับวอลลุ่มหน้าเครื่องนะ ก็คือเราวัดตัวนี้นะครับ วัดตัวนี้ ตัวนี้เป็นวอลลุ่มหน้าเครื่องนะครับ ตัวที่ปรับกระแสนะ บวกกับลบตรงนี้นะครับ ไฟเข้าที่ สองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ไฟออกนะครับ ตอนนี้ไฟออก ผมปรับวอลลุ่มหน้าเครื่องนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ เพื่อสังเกตที่มิเตอร์นะ ตอนนี้ เต็มที่คือ สองจุดเจ็ด โวลต์ พอปรับต่ำสุดมันก็ได้นะครับ ปรับสูงสุด ก็ได้ ก็โอเคครับ ก็สามารถ น่าจะ น่าจะเอาไปเชื่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเชื่อมกันดูนะครับ ส่วนหน้าจอ display เนี่ย เดี๋ยวรอสอบถามเจ้าของเขาว่าจะเปลี่ยนไหมจะซ่อมไหมนะครับ ก็คงต้อง ไปหาซื้อโมดูลตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ช็อตครับ แต่ว่าไม่มีขายนะครับ ถึงมีก็ไม่ได้นำเข้ามา คงตัวหนึ่งคงแพงกว่าโมดูลตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้ใหม่เลยนี่ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเจ้าของเขาซ่อมก็ได้ทำคลิปต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเชื่อมกันครับ ครับ เดี๋ยวเราทดลองเชื่อมกันดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ทดลองเชื่อมหลังห้องนะครับ เพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็คงจะเหม็นเต็มห้องอยู่พอสมควรก็เป่าพัดลมแล้วครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เชื่อมได้นะครับ กระแสก็แรงมาก เพราะว่าปรับ ตู้เชื่อมแค่ครึ่งเดียวนะครับ เอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ